พบกับช่องดังเดชวัฒน์ Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์พูดภาษาอีสานนะครับผมกับแฟนนะครับ ผมวันนี้ผมจะพูดกับแฟนด้วยภาษาอีสานนะครับ จะสื่อสารก็ด้วยภาษาอีสานล้วนๆเลยนะครับ ส่วนแฟนเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม ไปคอยดูกันเลยครับ ตอนนี้เขากำลังกลับมาจากทำงานนะครับผม
มีสะพานลอยก็ไม่รู้
นั่นแหละ มันขนาดนั้นนะ ไม่เป็นไร
เอาสิเฮ็ดอีหยัง
ไปอยู่เวรกับเขาเอาฟางไหม
ไปใส่เกาะ
ไปอยู่เวรกับเขาเอาฟางไหม
อยู่เว้น มื้อใด
พรุ่งนี้ไง
มื้ออื่น เอา
ก็บอกแล้วว่าให้เอามันมาใส่มันยาว
เก็บ เอา มันเหม็นก็เอาใส่ไปสิได้หายเหม็นแล้วเนาะ
ไม่อยากพูดจะตีนถีบอะเนี่ย
หมูมันสิเน่าอะ สิเฮ็ดบ่นี่
ไม่
เอาเฮ็ดเองก็ได้ เอาสวัสดีเฮ็ดกับข้าว
อย่าพูดกับเขาได้ไหมเขารำคาญ จะกินต้มยำกุ้งหรืออ่อมหมูอ่อมไก่ จะมาถ่ายตรงนี้ก็ไม่อยากถ่าย
อิหยัง ต้มยำกุ้งก็ได้
บอกว่าไม่อยากถ่าย
เอ้า ถ่ายซื่อๆแหม ไม่ได้ถ่ายเฮ็ดกับข้าวแหม
มึงจะถ่ายเป็นหรือไง
เว้าบ่เป็นดอก คนอีสานเว้าอีสานแล้วเนาะ
กลับบ้านเลยไป รำคาญ เอาว่าวไว้นั่งหมา
เอาคนมักเบาเนาะ
ไม่รู้
ก็บอกไปบอกของเรา ไม่ไกล
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พูดภาษาอีสานแค่นี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องที่ต้องโวยวายครับผม อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม